โอเคครับ สวัสดีครับนะพบกับผมนะครับ Joon Infinity Channel อีกเช่นเคยนะครับอ้าววันนี้นะครับ ผมจะมาบอกเกี่ยวกับน้ำยานะครับที่สำหรับคนสปินหมดแล้วนะครับ แล้วจะหาน้ำยาได้จากที่ไหนนะครับหนึ่งเลยนะครับ ดูที่กิจกรรมตรงบัตรคิงนะครับ เขาจะมีให้เรารับนะครับ เขาจะขึ้นจุดแดงๆตรงที่บัตรคิงนะครับ ตรงนี้นะครับเขาจะมีน้ำยากับเงินให้เราฟรีนะครับ อันนี้คือจุดแรกนะครับที่เราสามารถรับน้ำยาได้ฟรีนะครับ แล้วก็สองนะครับ ตรงนี้เลยนะครับที่เราจะรับน้ำยาได้ฟรีนะครับ ก็คือว่าเราจะต้องแนะนำเพื่อนนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ชวนเพื่อนมาครับ เราจะรับน้ำยาได้ฟรีนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเพชรด้วย แล้วก็ตรงนี้ครับรับได้ฟรี แต่เขาก็จะมีจำนวนนะครับ ที่เราจะจำกัดนะครับ ก็คือเราจะส่งให้คนที่เรารู้จักนะครับ ที่เขาจะไม่รำคาญ แล้วเราก็จะได้น้ำยามาฟรีนะครับสองนะครับสองน้ำยานะครับ ตรงนี้นะครับ ได้มาฟรีนะครับ ตรงนี้นะครับ เรากดได้จนกว่า เขาจะไม่มีจะไม่มีน้ำยารูปน้ำยาขึ้นอ่ะ ตรงนี้ครับ รับได้ฟรีเลย ตรงนี้นะครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็กิจกรรมตรงนี้นะครับ กิจกรรมอันถ้วยรางวัลอันดับนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราติดหนึ่งในสิบนะครับ เราจะได้น้ำยานะครับ ตามอันดับเลยนะครับ จะไล่จากอันดับสิบก่อนนะครับ อันดับสิบนะครับ ก็จะเป็นห้าสิบน้ำยานะครับ แล้วก็สี่ล้านสองแสนเหรียญนะครับสี่ล้านสองแสนคอยนะครับ แล้วก็อันดับเก้าเท่ากันครับ อันดับแปดเท่ากันครับ อันดับเจ็ดเท่ากันครับ อันดับหกเท่ากันครับ ก็มาเป็นอันดับห้านะครับ อันดับห้านะครับก็คือเก้าสิบน้ำยานะครับ แล้วก็จำนวนคอยครับเจ็ดล้านห้าแสนคอยนะครับ แล้วก็หีบอีกหนึ่งหีบนะครับ หีบนี้ก็จะเป็นการ์ดนะครับ แล้วก็อันดับสี่ครับ โดดมาเลยครับ อันดับสี่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบน้ำยานะครับ แล้วก็จะมีเป็นรู้สึกว่าจะเป็นอาหารสัตว์นะครับ ที่เอาไว้สำหรับให้เพิ่มเพิ่มคุณค่าหรือประสิทธิภาพในการขโมยเงินเวลาขโมยเงินจะได้จำนวนเงินมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะได้เป็นหีบการ์ดนะครับ อีกหนึ่งหีบนะครับ อันดับสามก็กระโดดครึ่งๆเลยก้าวกระโดดมาเป็นสามร้อยน้ำยานะครับ แล้วก็จะเป็นอาหารสัตว์เหมือนกันครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็หีบเหมือนกันครับ อันดับสองก็เป็นห้าร้อยน้ำยานะครับ แล้วก็จะเป็นอาหารสัตว์ แล้วก็จะมีหีบการ์ดนะครับ อันดับหนึ่งเลยครับ หนึ่งพัน น้ำยานะครับ แล้วก็อาหารสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็จะเป็นหีบการ์ดเหมือนกันครับ อันนี้ก็แล้วแต่ ก็เวลานะครับเขาจะมีจำนวนจำกัดนะครับว่ากี่ชั่วโมงนะครับตอนนี้ผมเหลืออีกสิบหกชั่วโมงผมอยู่อันดับเก้านะ ตอนนี้ผมน้ำยาผมมี ประมาณเกือบสองร้อยน้ำยานะครับเพราะว่าเราเล่นตรง กิจกรรมตรงด้านล่างก็จะมีเงินกับน้ำยาเรา อากิจกรรมตรงนี้นะครับที่เป็นรูปฟักทองนะครับเราจะได้คะแนนยังไงก็คือ เราจะได้คะแนนจากการปล้น จากการโจมตีแล้วก็คะแนนคำว่าคะแนนนะครับตรงนี้ครับ แล้วก็จะหมุนกงล้อนะครับสามอย่างนี้คือจะได้เป็นคะแนนตรงนี้นะครับที่เราจะได้เป็นได้เงินกับน้ำยานะครับตรงช่องด้านล่างใต้วงล้อนะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งที่นะครับน้ำยาที่คุณจะ สามารถที่จะหาได้ก็คือตรงนี้เลยนะครับ คือ หีบนำโชคตรงนี้ก็จะเป็น ได้น้ำยาด้วยได้การ์ดด้วยได้เงินด้วยนะครับตรงนี้นะครับจะมีหีบนำโชคกับหีบนำโชคพิเศษนะครับตรงนี้กดเข้าไปดูวิดีโอนะครับแล้วก็จะได้น้ำยานะ แล้วก็ช่องนี้นะครับก็จะเป็น หีบการ์ดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นฟรีเหมือนกันนะครับจะเป็น อ่า หีบสมบัติการ์ดนะครับจะเป็น ชั้นต่ำนะครับแล้วก็จะมีฟรีเหมือนกันครับหีบสมบัติการ์ดชั้นสูงนะครับตรงนี้ ก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะจะมารับนะแต่ก็มันก็ฟรีแต่ต้องดูวิดีโอผมก็ ตรงนี้ก็ไม่ แล้วแต่คนครับเข้าเข้ามาดูได้แต่มันเสียเวลาหน่อย แล้วก็ ตรงกิลครับถ้าระดับใครเข้ากิลได้แล้วนะครับก็จะเป็นตรงนี้นะครับ เราก็จะได้รับน้ำยาเหมือนกันนะครับสำหรับกิลนะครับ ก็จะเป็น ร้านค้ากิลก็คือการช่วยเหลือเพื่อนว่าคุณจะมีคะแนนเอาไปแลกน้ำยาตรงนี้ครับ ว่าคุณมีคะแนนเท่าไหร่สามารถที่จะไปแลกน้ำยาได้นะครับก็ตอนนี้นะครับกิลของเราก็อยู่ประมาณ ต้นกิลอันนี้ข้อความนี่ครับแล้วก็ต้องมาเช็คอินเนาะ เช็คอินแล้วก็ดูลำดับเอา ตอนนี้ผมก็อยู่ลำดับผมเป็น คนตั้งกิลเองนะครับตอนนี้ผมก็อยู่อันดับหนึ่งครับตอนนี้ผมอยู่อันดับหนึ่ง อ่าตรงนี้เราก็แลกได้นะครับแลกสามารถแลกกับร้านค้ากิลได้เลย ได้เหรียญนะผมก็ไม่เคยแลกสักทีตรงนี้ก็ปล่อยว่างตลอด ก็ลอง ลองเข้ามาเล่นดูนะครับเกมนี้นะครับ Island King นะครับเล่นง่ายๆครับเล่นไม่ยากครับแล้วก็เทคนิคอีกหนึ่งเทคนิคนะครับอยากจะบอกว่า เงินนะครับคุณไม่จำเป็นจะต้องทิ้งไว้นะครับ สร้างให้หมดเลยนะครับเนี่ยผมเหลือเต็มที่ก็แสนหรือหมื่นฮะถ้าเราสร้างไม่ได้จริงๆเหมือนว่าเมืองที่เราเกาะที่เราสร้างเนี่ยมัน มันต้องใช้จำนวนเงินหลายล้านก็ต้องปล่อยต้องยอมฮะยอมแต่ว่า ผมสามารถเอาเงินตรงนั้นนะครับมาอัปเดตตรงคำว่าเหมืองแร่นะครับ คำว่าเหมืองแร่นี่เราอัปเดตได้นะครับ ตรงนี้นะครับ อัปเดตเป็นจำนวนเงินที่ขุดเหมืองแร่นะครับตรงนี้นะครับเราสามารถอัปเดตได้เนาะก็ของผมตอนนี้มันก็อยู่ เต็มที่ครับหนึ่งวันคือ หนึ่งแสนเก้าหมื่น สามพัน คอยนะครับต่อหนึ่งวันนะครับ บรรจุเต็มที่ก็หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นคอยต่อ เต็มที่นี่คือเต็มแล้วกดรับได้แค่นี้นะครับเราก็สามารถอัปเดตได้อัปเดตผมต้องเจ็ดแสนนะ ถ้าเงินผมเหลือผมก็จะมาอัปเดตนะถ้าผมเงินผมสร้างเกาะไม่ได้อ่าแล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับที่เราจะสามารถที่จะรับน้ำยาได้นะครับก็คือจุดนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็คือดูวีโอเหมือนกันรับน้ำยาได้นะครับแล้วก็รับอาหารสัตว์ได้นะครับแล้วก็จะเป็นรับเหรียญนะครับรับเหรียญคอยได้นะครับตรงนี้นะครับ ก็มีไม่กี่จุดนะครับที่ที่บอกไปนะครับคือจุดรับน้ำยาฟรีนะครับแต่ว่า จุดที่รับน้ำยาฟรีแบบว่าไม่ต้องดูวิดีโอนี่ก็จะมีอยู่ตรงหน้านี้แหละครับที่บอกคือบัตรคิงนะครับบัตรคิงแล้วก็ ตรงนี้ เชิญเพื่อนฮะ เชิญเพื่อนทาง inbox ตรงนี้นะครับไม่ต้องดูวิดีโอนะครับสามารถรับได้เลย แต่ที่บอกมาที่ดูวิดีโอก็จะมีตรง อ่ารางวัลฟรีนะครับตรงนี้ดูวิดีโอกับตรง spin นะฮะ spin วงล้อตรงนี้ก็ต้องดูวิดีโอนะครับฟรีเหมือนกันแต่ต้องดูวิดีโออ่าเดี๋ยวผมโล่เหลืออันเดียวก็ขออนุญาตเล่นสักตาสองตาเพื่อให้ได้โล่นะฮะ พอเราเล่นไป อ่าและแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับว่า ตั้งเบนนะครับ ถ้าใครตั้งเกินได้สิบก็ขอแนะนำเอาแค่สิบพอนะครับอย่าเอาเกินสิบนะครับเพราะว่า ถ้าเกินสิบแล้วส่วนมากมันรางวัลมันจะไม่ค่อยลงพวก ปล้น โจมตีอะไรประมาณนี้เนี่ยผมได้โจมตีแล้ว ถ้าเกินสิบอ่ะมันจะไม่ได้เกินปล้นหรือว่าโจมตีหรือว่า ป้องกันมันจะไม่ค่อยได้แต่ถ้าตั้งน้อยๆนะครับถึงสามหรือห้าเนี่ย ป้องกันเข้า เข้าง่ายเลยเข้าไวเลยครับ ป้องกันเข้าง่ายหรือเข้าไวเลยเนี่ยครับผมได้แล้ว สิบเจ็ดล้าน อ่าสิบเจ็ดล้านนะเดี๋ยวโอ้โหน้ำยาไม่เข้าเลยเสียดาย อ่าผมขอสร้างก่อนนะให้เงินหมดก่อนนะครับผมจะมาสร้างอย่างนี้ทุกรอบเลยเพื่อให้เงินหมดนะฮะ อ่าครับผมอยากได้เป็นโล่นะผมเหลือสามล้านปล่อยใครใครอยากขโมยก็ขโมยไป โล่ โล่ผมมาแล้วโล่เต็มที่ได้แค่สามนะครับบางคนยังสับสนยังงงนะได้แค่สามคือคุณตั้ง คูณสิบนะครับก็คือถ้าได้แค่สามมันก็เหลือเจ็ดนะฮะเจ็ด เจ็ดมันก็จะเป็นน้ำยาหักลบให้เรานะครับ ตรงนี้ก็ขอสร้างเหมือนเดิมนะครับห้าล้านเก้าก็เหลืออยู่ประมาณล้านหนึ่งเนาะโอเคหกแสนไม่น่าเกลียดตรงนี้ครับบัตรคิงขึ้นจุดแดงปุ๊บเราเข้าไปกดรับเลยนี่ครับเราจะได้เงินนะครับ แล้วครั้งต่อไปเราก็จะได้น้ำยา เนี่ยครับ ตรงนี้ครับ ฝั่งขวามือจะเป็นฟรีนะครับ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นเสียตังค์นะครับ อ่า ตอนนี้ผมไม่เล่นแล้ว แล้วผมก็ ไม่อยาก free spin จริง ผมก็ไปกดอัปเดตตรงเหมืองแร่ได้นะ แต่ผมก็อาจจะกดสักสองตา ได้ห้าล้านก็จะไปสร้างได้นะครับ นี่ครับ เทคนิคก็ไม่ได้ยากเย็นครับ แค่เล่นให้เงิน ปัญหาปัญหาคือตรงถ้าคุณเล่นน้ำยาหมดแล้วเงินมันค้างเนี่ย คุณอย่าหัวร้อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่เกมเนาะเล่นสนุกสนุกอ่า ผมได้ปล้นแล้ว เอาอันนี้ได้ครบเลยวันนี้ นี่เลยครับ ผมกดที่สัตว์เลี้ยง อ่า มีฟรีนะครับ ผมกดฟรี กดฟรีคือไม่ต้องดูวิดีโอนะครับ มันมีดูวิดีโอด้วยนะครับ ของผมคูณสิบ ต้องดูเกาะ ถ้าเกาะสี่แสนก็ได้น้อยหน่อย อ่า ได้สี่แสนก็อยู่ประมาณล้านสอง จริงๆไม่ต้องกดน้ำยาก็ได้นะ เสียดายอยู่ เอาไว้กดตอนที่มันมีแบบ เกาะมีเป็นล้านเงี้ย คูณสิบก็จะได้เป็น สิบล้าน อันนี้ได้สี่ล้านเอง สี่ล้านนะครับ เราก็ จัดไปครับ ตอนนี้เรามีอยู่เก้าล้านนะ เรากดไปเลย เหลือสองแสนเห็นไหม เหลือสองแสนแล้วก็ไม่ต้องเสียดายแล้ว เดี๋ยวก็ ถ้าเราเล่นหมดห้าสิบวันก็ เขาจะมีเวลาของเขานะครับ ที่บอกนะครับว่ากี่นาทีได้ได้กี่สปินได้กี่น้ำยานะครับ ก็คลิปนี้จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ช่อง jooninfinity Channel ด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้ามีอะไรสอบถามก็สอบถามลงมาใต้คอมเมนต์ในไลน์หรือว่าติดต่อมาทาง Facebook Fanpage นะครับ ใต้รายละเอียดเลยครับ ใต้โพสต์เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม